ไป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  อะไรนี่เนาะ นี่นี่ ผ่าแล้วผ่าแล้ว
ใหญ่มันเด้อ เออ ใส่ตะข้องน่ะ มันไปไกลมันเดี๋ยวหมูหน่อยมันดู
เทลงหนาๆเลยครับ
นะ
เดี๋ยวมันจะแตกเองมันหรอกเดี๋ยวมันดุดไปมาหมู เทเลยเทลงเลย เทลงเลยครับเทลงเลย
ลงเลยไล่จานเลย
โจกเลย
มันจะดูแต่เองมันหรอก โอ้ แก้วได้วะ จัดไปจัดไป
โอ้กูละอันบักตอนไปยังทันเลยบ่ ถ่ายรูปดมดอกไม้
เป็นไร
หมูป่าตัวนี้
เรื่อง
หมูไทย
นี่เรื่องนี้
หมูป่าตัวละล้าน ตัวดำ
เรื่อง
เต้นมันดูกันโอ้ ด่ากันต้นไหล
มันชอบดู เดี๋ยวนะ
เขามั่งเลย
เขามาดูเขา ถึงจะโดนดู